นี่แหละอาจารย์ มันเข้าไวออกไว เห็นไหมพักหลังๆนี่ มันจะเข้าของมันนะสมาธิ บางที อายถายังไม่เสร็จเลย ลืม เห็นไหม ให้พรเขานะ อายถาไปแป๊บหนึ่งพออายถาเสร็จอายถาวริวหาปุราปริปุเรติสาคานังเงียบเลยเห็นไหม ดับเข้าไปเลย มันมันเหมือนกับมัน มันแบตหมด หยุดเลยนะ มันเข้ามันเข้าของมันเอง มันไม่เอา มันไม่ยึดอารมณ์มันไม่สนใจอะไรมันจะไม่สนใจโลกมันกูจะเข้าคือมันอิ่ม มันอิ่มอารมณ์มันพอแล้ว เห็นไหม มันเป็นนะอาจารย์เนี่ย อาจารย์สังเกต อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันเห็นไหมเทศไปท่านจะหยุด หลับตานิ่งเห็นไหม นี่นี่ท่านท่านฝึกสมาธิจะเป็นอย่างนั้นนะสังเกตดู เทศไปเทศไปจะจะไม่อยากเทศแล้วจะสงบ คุยไปคุยไปอยากสงบ ไม่ใช่อะไรนะท่านจิตจิตมันเข้าของมันเอง คือมันเป็นอิสระ มันรู้ว่าสิ่งไหนพอสิ่งไหนไม่พอนะเนี่ย เราจึงไม่สามารถบังคับมันได้ เพราะมันแยกออกจากกันแล้ว มันไม่หลงอารมณ์ จิตพวกนี้นะ มีคนที่มีสมาธิฝึกสมาธิเนี่ย เห็นไหมจะว่าดีก็ได้จะว่าร้ายก็ได้ถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่รู้จัก ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ถามนะว่าไม่ครูบาอาจารย์คอยแนะนำนี่เสร็จนะหลง เห็นไหมประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศ เอาไม่อยู่ ถ้าคนไปหลงอ่ะ มันจะหลงว่ามันรู้โน่นรู้นี่โอ้ยมาเพื่อมันเถียงเราด้วยเห็นไหม มันว่าของมันนี่โอ้โหของแท้เห็นไหม น่ะ มันจะไปเห็นจริงเลยไปเห็นจริงมันก็แค่มายา ใช้ไม่ได้ เห็นไหมอาจารย์เลยไม่ให้ค่าเพราะอะไร มันก็แค่ตาใน ตานอกของตานี่แหละ ตานอกสองตาเราจะวุ่นวายไม่หายเลย หูสองหูนี่ก็วุ่นวายไม่หาย เห็นไหม เราไปเอาอะไรกับตาในล่ะ หูในตาใน คำว่าตาในก็คือนี่เห็นเห็นภาพนู้นภาพนี้นะ หูก็คือได้ยินนั่นแหละ ได้ยินนิมิตจะขึ้นมาทางหู นี่แหละหูใน เห็นไหม ไอ้ระลึกชาติได้ก็ไประลึกทำไมล่ะ เห็นไหม ฟังดูโอ้โหคนน่าจะเก่งเห็นไหม พอได้ยินคนระลึกชาติได้หรือก็โอ้โหโหไปอาจารย์บอกโอ้โหไปทำไม มันช่วยอะไรไม่ได้ เขาคิดว่ามันดี อาจารย์เลยถามกลับไปเห็นไหม ชาตินี้เธอทุกข์ไม่หายบอก ผัวเดียวเมียเดียวยังทุกข์ไม่พอบอก จะเอาหลายผัวบอกเอาหลายเมียบอก ชาตินี้ยังแก้ไม่ได้เลยไปเอาอดีตชาติ เอาอดีตชาติที่มันผ่านมาแล้วหรือ ไปเอาทำไมอาจารย์ ไประลึกโอ้ก็อยากรู้ว่าคนนั้นเป็นญาติพี่น้องเราไหมอาจารย์บอกโอ้ย ไอ้แค่อยู่กันแค่นี้ก็จะเอากันตายอยู่แล้ว ไม่รู้ละบันดี เห็นไหม ไม่รู้ทำไมมันเป็นพี่เป็นน้องอดีตชาติมันผ่านมาแล้ว เห็นไหม มันวุ่นวายนะ แล้วก็ไประลึกได้ว่าคนนั้นเป็นเมียเราเป็นผัวเราวุ่นไปอีกเห็นไหม ไปหึงไปหวงกันดีอ้าวเห็นไหม นั่นมันหลายผัวแล้วทีนี้ ผัวเก่าเป็นผัวใหม่เห็นไหม มันชักจะวุ่นแล้วนะ มันสุขไหมล่ะนี่อาจารย์ถามเขาเห็นไหม นั่งมองหน้ากันเลยเออจริงอย่างที่อาจารย์พูดเห็นไหมล่ะ นั่นแหละมันมีผัวเดียวเมียเดียวชาตินี้ก็พอแล้วแค่นี้มันก็ทุกข์มหันต์แล้ว แต่เขาคิดว่ามันดีไปหลง มันเป็นบ้าไปบอไปอีกเห็นไหม เออทุกคนก็เคยมีลูกมีเมียมามีผัวมีสามีกันมาหมดแล้วอดีตชาติ ไม่ใช่ว่าเป็นลึกได้มันจะดีอาจารย์เลยถามว่า ถ้าเราลึกได้เจ้าหนี้เก่าล่ะพอใจไหมล่ะ พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บไม่มีใครพูดเลย เจ้ากรรมนายเวรเรานั่นแหละที่เคยก่อกรรมทำเวรได้เราจะเอาไหมล่ะ จะใช้หนี้เขาไหม ไม่ใช่จะลึกได้แต่ผัวเราเมียเราลูกเราไม่ใช่นะ เจ้าหนี้เราก็มีถ้าเราลึกตรงนั้นได้ พอระลึกได้เราจะใช้หนี้เขาไหมล่ะ เงียบไปหมดเลยนะ นี่แหละเห็นไหมภัยของมันไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็บอกว่า อดีตก็ช่างมันอนาคตก็ช่างมันให้ปัจจุบันมาทำนั่นเป็นของแท้เห็นไหม ให้มาอยู่กับปัจจุบันนี่เราของจริง นั่นมันเป็นกายอดีตไปแล้ว หนึ่งอนาคตก็ยังมาไม่ถึง เห็นไหมมันพระองค์หนึ่งโอ้ยบอกว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าเห็นไหม ไม่กลัวใครทั้งสิ้น เห็นไหม มาชาตินี้มาตามลูกศิษย์น่าแกคุยกับอาจารย์ อาจารย์เออมาตามทำไมลูกศิษย์ เอาชาติละสองร้อยคนรู้นะ โอ้อาจารย์บอกเก่งกว่าหลวงปู่มั่นเลยสิว่า หลวงปู่มั่นยังไม่ไปยังไม่ได้ประชากรเป็นพระพุทธเจ้าเลย เห็นไหมอีกคนหนึ่งนี่เก่งกว่าหลวงปู่มั่น เห็นไหมอาจารย์ก็พิสูจน์อ่ะดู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 กิจอาจารย์ให้หน่อย อยากรู้ว่ากิจอาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์ท้าเลยเห็นไหม ไม่ได้ดูไม่ได้เขาบอก ทำไมดูไม่ได้ กฎของสวรรค์ห้ามดูเอ้ยสวรรค์มีกฎด้วยแล้วอาจารย์บอกมันไม่มี มันไม่มีหรอกมันมีแต่กฎของธรรมชาติ กฎแห่งกรรม เห็นไหม มันมั่ว บอกตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า เห็นไหม เอาไปมาสืบ เห็นไหม อาจารย์เอาทำไมได้ยินข่าวว่าสึกไปแล้วอาจารย์ทำไมต้องสึกอ่ะ ไหนว่า มาสร้างบารมี เห็นไหม ป่วยโอ้ยอาจารย์เพิ่งป่วยแค่นี้เห็นไหม ป่วยเล็กๆน้อยๆนั่นมันหลงเห็นไหม อาจารย์ว่าพระพุทธเจ้าอะไรมาตามหาลูกศิษย์ มันขัดแย้งกัน ไม่มีหรอกพระพุทธเจ้ามาตามหาลูกศิษย์นะ มันจะไปตามกรรมตามเวรมัน ถึงเวลาปุ๊บมันจะมาของมันเอง ผลักหนีมันก็ไม่หนีมันจะมา หนียังไงก็หนีไปพ้น เห็นไหม ถึงเวลามันมาของมันเอง เหมือนกับอาจารย์เนี่ยมานะ หนียังไงก็หนีไม่พ้น เออมันเป็นอย่างนั้นหน่อยเห็นไหม ใจเราไม่อยาก แต่บุพกรรมมันพามา เหมือนกับเราเนี่ย ไม่อยากแต่งงานไม่อยากได้ลูกแบบนี้ทำไมมันได้ล่ะ บุพกรรมทั้งนั้นนะ มันฝืนไม่ได้ ท่านบอกฝืนกรรมฝืนเวรฝืนกรรมไม่ได้ ไม่ใช่ใครจะฝืนได้พระเจ้ายังฝืนไม่ได้เลย เห็นไหมมาตามหาลูกศิษย์หรืออาจารย์ผมมือเพี้ยนไปใหญ่เลยไหม เอาชาติละสองร้อย ตามมันได้อะไรล่ะ เห็นไหม ตามมันไม่ได้ตามความจริงเอาสมมติว่าได้เนาะเอา ได้ก็ต้องล้มหายตายจากกันอีก ชาติหน้าก็มาตามมันอีกเหรอ เห็นไหม โอ้ยอีกตั้งนานเผื่อจะบรรลุ ของแกนะแกเล่า ไม่ใช่ว่าเป็นพระอะไรหรอก พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเห็นไหม ก็ไม่ใช่เลยไปอีก โอ้ยเว้ยตามหามันหามาตามลูกศิษย์ทำไมป่านนี้ มันตายหากันไปหมดแล้ว ต้องอีกกี่ ร้อยภพกี่ร้อยชาติ นั่นมันหลงเห็นไหม มันหลงมันคิดไปพวกนี้มันเป็นมายา มายากิจ มันหลงในความคิด มันมีแค่สองอย่างอะนิมิตจริงกับของปลอม ประเภทนี้ปลอมนะเยอะ มันมันไม่อยู่กับปัจจุบันธรรม อาจารย์บอกนี่แหละของจริงของจริงก็คือนี่ละเรากำลังเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่ละกำลังบวชอยู่นี่ละของจริงชื่อนั้นชื่อนี้นี่ละของจริงอาจารย์บอกเห็นไหม จริงท่านก็ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นเห็นไหม ท่านจึงบอก เราเป็นของจริงอยู่ทุกวันเนี่ยนี่ชื่อนี้นามสกุลนี้ ทำงานโน่นทำงานนี่ท่านบอกมันมันใช้มันเป็นธาตุ ธาตุสี่ มาประชุมกันเท่านั้น ท่านไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นมันไม่ใช่ตัวใช่ตนเห็นไหมท่านก็บอก นี่ขนาดปัจจุบันธรรมนะ นี่เราเราไม่เข้าใจ คิดว่าไปเห็นแล้วนู่นโอ้ยดี อาจารย์ได้ยินแต่เขาคนในระลึกชาติได้คนนี้อาจารย์เออมันทุกข์เนี่ยเห็นไหม มันทุกข์ในพวกนี้ ชาตินี้มันก็ทุกข์ไม่พอมึงไปเอาชาติอดีตมาอีกมาทุกข์เพิ่มไปอีก ยิ่งระลึกได้หลายชาติมึงก็ยิ่งทุกข์ไปหลายชาติอาจารย์บอก มาเห็นไหมมันหลง ไอ้คนได้ยินข่าวก็ได้ยินไปข่าวไปเขาโกหกทั้งนั้นเห็นไหม ไปปุ๊บเขาบอกโอ้ย เห็นไหมมีพระองค์หนึ่งลึกในเป็นข่าวอะ ไม่ไกลไม่ไกลคงอยู่บริเวณของแถวๆอาจารย์นี่แหละ เห็นไหม เขาบอกเขาระลึกชาติได้ คนก็ไปถาม อาชาติที่แล้วฉันเป็นอะไรเออเธอเป็นน้องฉัน เป็นญาติฉัน บ้างเป็นเมียฉันอาจารย์เออมันบ้า เห็นไหม ถ้าคนเขาระลึกชาติอย่างนี้เขาจะไม่กล้าพูด เพราะอะไรมันเป็นภัย ภัยยังไงล่ะเห็นไหม อ่าเป็นภัยสิ อ่าสมมติ เป็นเมียฉันนะ อ่าเมียเป็นภัยนะภัยยังไงอ้าวถ้าเราเป็นผัวเขาเขาจะไม่หึงเนาะ อ่าอยู่ดีๆมาว่าเมียกู เป็นอาจารย์ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เห็นไหม อยู่ดีๆเพราะว่าเมียกูเป็นเมียมึงอดีตชาติอ้าวกูก็เอาไหนไหม อาจารย์ก็อาจารย์เราก็จะใส่สักบาทเลยไหมนะ เห็นไหมนี่ภัย คุณรู้จริงเขาจะไม่พูดไอ้ที่พูดรู้ไม่จริง หาเรื่องให้ตัวเองทั้งนั้นเห็นไหม พอไปเจอเต้านี่ก็ไปเห็นว่าฉันจะใช้หนี้เธอเห็นไหม มีแต่พวกเรื่อง เกี่ยวกับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเมียแค่นั้นน่ะไม่เห็นได้พูดเรื่องอื่นเลยเห็นไหมน่ะ นั่นแสดงพวกนี้มั่วมันเห็นมันต้องเห็นทั้งหมดสิ เห็นทั้งดีทั้งชั่วเห็นไหม อดีตที่เจ้าฆ่าคนนู้นอดีตที่เจ้าเป็นหนี้คนนี้ มันต้องเห็นหมดมันต้องมีหมดนะไม่ใช่เห็นแต่เรื่องน้อยเป็นลูกค่อยเป็นเมียค่อย ไอ้พวกนี้มั่วนะ มั่วหมดส่วนมากจะมั่ว คนเห็นจริงเขาจะไม่กล้าพูด เขาจะเฉยเดี๋ยวเพราะอะไรมันก็ผ่านมาแล้วไปติดในอะไรในอดีตเห็นไหม มันทุกข์นะเหมือนกับพวกเรานี่แหละ ขนาดเอาอดีตในชาตินี้เรายังทุกข์เลยแล้วลึกขึ้นไปปุ๊บโอ้ยรู้สึกไม่ดีเห็นไหมนึกถึงสิ่งที่เรา ปฏิบัติมาในสิ่งที่ไม่ดี มันเศร้าหมองเลย เห็นไหม หดหู่ใจ เพราะเราไประลึกถึงสิ่งที่ไม่ดี ไประลึกสิ่งดีมันก็ดีขึ้นมาเห็นไหมระลึกสิ่งไม่ดีมันก็ความเศร้าหมองขึ้นมา ท่านจึงบอกห้ามอย่าไปยุ่งกับมัน มันผ่านมาแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เออถ้าระลึกได้ปุ๊บมันก็พอไปแก้ไขได้ก็พอว่าหน่อยอันนี้ไม่เห็นมันทำอะไรได้ไหนไหนเราเลือกขึ้นมา มันทำให้จิตใจเราหดหู่ เหมือนกับเราทำแก้วแตกนี่นะ เมื่อวานเราทำแก้วแตกปุ๊บโอ้ยระลึกขึ้นมากูไม่น่าทำแก้วแตกเลย หมูอ่อนนะก็เอาอีกระลึกอีกโอ้ยกูไม่น่าเลยแล้วถามว่ามันได้อะไรล่ะ เห็นไหมเออถ้ามันระลึกได้ปุ๊บแก้วนั้นหายแตก ทำให้เราดีขึ้นมาเราก็น่าจะระลึกนะ แต่ระลึกทีไรมันเศร้าหมอง ไม่ได้เสียทั้งนั้น นั่นเห็นไหมมันวางไม่ได้ ท่านบอกให้วางสิมันผ่านมาแล้วนึกถึงความเป็นจริงก็ได้ กลับไปแก้ไขไม่ได้ ก็ช่างหัวมันสิผ่านมาแล้วนั่นล่ะ เอาปัจจุบันธรรมนี่แหละปัจจุบันนี่แหละมันถูกต้อง อดีตก็ช่างหัวมันเถอะไปหามาแล้วตั้งอย่า วกวนกลับไปหามันเลย พอเรามีสติระลึกได้เราสบายนะ ผ่านไปแล้วปุ๊บก็ช่างหัวมันไหนไหม เราสบาย น่ะเราทิ้งไปแล้วทิ้งอดีตไปแล้ว นี่แหละคนคนที่ทิ้งได้กับคนที่ทิ้งไม่ได้มันต่างกันนะ เราก็วนกันอยู่อย่างนี้โอ้อย่ารู้อดีตชาติตัวเองไปเอารู้ทำไม มันช่วยอะไรไม่ได้นะถึงรู้จริงก็ช่าง มันกลับไปแก้ไม่ได้แล้ว มันยิ่งทุกข์ นี่คนไม่รู้จักเห็นไหม เออคิดว่าคนรู้แต่มันวิเศษมันไม่วิเศษหรอก มันจะวิเศษอะไรล่ะเห็นไหม คนวิเศษก็คือรู้แล้วไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละคนวิเศษ รู้แล้วปล่อยวางนี่แหละวิเศษ แต่เสียรู้แล้วมาอวดคนนะโอ้ฉันรู้รู้ล่วงหน้าเห็นไหม ฉันรู้คนนู้นเป็นอย่างนี้คนรู้เป็นอย่างนี้ ถ้ามันรู้ขนาดนั้นทำไมไม่ไปรู้เลยเห็นไหม รางวัลที่หนึ่งจะออกเท่าไหร่ ตรงนี้มันจะดีเนาะเห็นไหม หุ้นจะขึ้นเท่าไหร่เห็นไหม ราคาทอง ราคาทองจะลงเท่าไหร่ ทำไมไม่ไปรู้อย่างหมดมันจะดีนะเออเอาตัวนั้นมาบอกกันเลยหุ้นจะขึ้นแล้วนั่นน่ะ นั่นมันรู้ไม่จริง ถ้าเรารู้มันระลึกได้นะ แค่ระลึกขึ้นไปมันรู้เลยนี่แหละคนคนที่มีญาณอย่างรู้เห็นไหมมีกำลัง ถ้าเราทำอย่างนู้นได้เราก็ทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ แต่ทำไม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงไม่สนใจ เพราะอะไรรู้ไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันช่วยไม่ได้ ท่านเลยไม่ไม่ให้ค่ามันแม่ มันเป็นของที่แย่ มันเป็นวิธีขวางกั้นเราเห็นไหม ไม่ใช่มันมีนะมีพระพุทธเจ้าเราก็บอก ระลึกได้มันมีอดีตชาติคนระลึกได้ ไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เอาให้ฝึกสิเห็นไหมมันดีถ้าไม่บอกอย่าไปยุ่งกับมัน มันเป็นมารเจ้าที่เกิด ปิดกั้นเห็นสู่ทางมรรคผลนิพพานเราเห็นไหม นี่พวกมีปัญญานะ ยิ่งพวกหมอดูหมอเดาเนี่ยโหยิ่งไปใหญ่เลยพวกนี้ยิ่งต่ำ พวกนี้ทำให้เราลงต่ำเลยนะ หมอดูหมอเดา ร่างทรงอย่างนี้ เจ้านั้นกวนอูเจ้าแม่กวนอิมมา ทรง นี่พวกนี้ จะต่ำนะ ไปเอาอายภูมิพวกนี้ นับถือพญาขอพญานาคนี่พวกนี้ไปลงที่ต่ำหมด เห็นไหมอาจารย์เห็นคนดีๆ ไปให้วัดดังๆเขาสักให้เห็นไหมเป็นข่าวเป็นข่าวอย่างนี้ เวลาของขึ้นเต้นอย่างกับลิงกับเจ้าอาจารย์โอ้มันเป็นคนดีๆไม่ชอบมันเป็นสัตว์ซะเนี่ย มีนะอาจารย์ไปเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ มันไปสัก สักยันต์นี่แหละ มันไปสักหนุมาน เห็นไหม เวลาของขึ้นมันมันมันเป็นมันเป็นเต้นเหมือนลิงนะ น่า มันกินมันกินอะไรผิดก็ไม่รู้คล้ายๆกิน เขาเรียกกิน กินของเหลือน่ะคนอื่นนั่นแหละ มันมันของจะขึ้น นี่แหละมันเล่าให้อาจารย์ฟังนะ ตอนมันขึ้นปื๊ดทันไงก็ไม่ได้ อ้าวเพื่อนเขาหลายๆคนเตะสิทีนี้ คือให้มันสงบ ลุมเตะลุมถีบมันตึ้งตั้งตึ้งตั้งอ่ะ คือมันมีมันมีเรี่ยวมีแรงรู้ไม่รู้มันเอาแรงมันเราจับมันไม่อยู่ จับไม่ได้ก็ต่อยสิทั้งต่อยทั้งเตะโอ้โหสี่คนห้าคนลุมเตะไปคนเดียว นอนแน่งๆเลย ก็พากันนั่งดูซิมันจะเป็นยังไง เห็นไหม เพราะเราไปรุมจับมันไม่ได้มันมันเกี่ยงมันฟัด มันก็โมโหสินอคน เออจะให้มันสงบเออมันก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็เตะต่อยสิเห็นไหม ร่วงเลยอ่ะมึงจะเก่งมาแค่ไหนมึงโดนหมัดโดนตีนมันก็ลงมาเห็นไหม นอนเลยทีนี้ มือมันฟื้นขึ้นมาอาจารย์ก็ถามเอ๊ะมันเป็นอะไร มันบอกมันไม่รู้เรื่อง เออทำไมกูปวดไปหมดวะน่าไม่ปวดได้ไงมึงโดนทั้งหมัดทั้งตีนเห็นไหม มันจะไม่เหลือหรือ กี่ตีนกี่หมัดเห็นไหม มันจำไม่ได้ มันไปสักมา เห็นไหมอาจารย์ไปสักมันทำไมของพวกนี้ของของเดรัจฉาน มันช่วยอะไรไม่ได้ อาจารย์มันรู้รู้จักเองสมัยแต่ก่อน คือมันรู้จักว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันผิดปกติมันมันดูแล้วมันไม่เหมือนผู้เหมือนคนเห็นไหม เป็นสัตว์ เต้นเย้งเย้งเย้งขึ้น ไม่ว่าจะหนังเหนียวอะไรมันก็ตายทั้งนั้นเห็นไหม มีไหมเราคนสักเราไหม ตายทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรืออนาคตก็ช่าง ไม่มีใครรอดสักคนถึงคราวตายตายหมดนะ จะหนังเหนียวแค่ไหนก็ช่าง มันไม่เกี่ยวกันเห็นไหม มันตามอายุไข คนไม่ถึงคราวตายทำยังไงก็ไม่ตาย คนถึงคราวตายเอาอะไรมาไว้มันก็ไม่อยู่ตายหมด ถ้าเราเป็นคนดีคิดดีทำดีพูดดีใครจะมาทำเราล่ะ